สวัสดีครับเพื่อนครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ วันนี้มากับเพื่อนนะครับ มาที่โรงพยาบาล สัตว์ทองหล่อนะครับโอ้โหนี่ เหมือนกับโรงพยาบาลคนเลยครับเนี่ยอยู่ตรง เขาเรียกซอยลงปูนนะครับใกล้ๆ รามคำแหงนะฮะ โอ้โหมี MRI สัตว์เลี้ยง เหมือนคนเลยอ่ะ เหมือนคนเลยโอ้มี ผู้ป่วยนอก ตรวจรักษาผู้ป่วยนอก มีสระว่ายน้ำสัตว์เลี้ยง grooming อาบ น้ำตัดขนสัตว์เลี้ยง ลายเพื่อนบ้าน หรือโรงพยาบาล
ไม่ต้องกลัวค่ะตัวนิดเดียวเองหนูไม่ต้องกลัวอ่ะ 1.15นี่คือกิโลไหม
มีกระต่ายด้วย ชั้น3เป็นพวกกระต่าย Animal Space ชั้น2เป็นที่รอสำหรับน้องแมว แมวบ้านป้องกันไม่บ้าน หมดห่วงหมัด ไรหู รอครับนั่งรอนั่งรอนั่งรอเห็นนะก็ เป็นห้องตรวจนะครับตรงนี้ใกล้หมดเลย ขอโทษนะครับ ที่โรงพยาบาล สัตว์ทองหล่อเนี่ย มีกาแฟอเมซอนด้วย นะฮะ อย่างนี้นะครับ โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนี่30 ปีแล้ว เปิด 24 ชั่วโมงก่อตั้งโดย สัตวแพทย์กฤตยาชัย สุพัฒนกุล โอ้30 ปีแล้วนะครับนี่ มีตั้งหลายสาขาดูเลยครับเนี่ย เป็นโรงพยาบาลสัตว์เฉพาะทาง มีคลินิกช่องปากศูนย์หัวใจหลอดเลือด ศูนย์โรคตาคลินิกมะเร็งคลินิกแมว ศูนย์ศัลยกรรมวิสัญญี มีลงทะเบียนผู้ป่วยใหม่ นี่เดินเข้ามาจะได้เห็น บรรยากาศนะครับ ระหว่างทางก็จะมีเนี่ย ไอแคกแคกเป็นหวัดโรคหลอดลม อักเสบติดต่อ โปรแกรมใหม่ครบทุก การป้องกันน้องแมว เห็นครั้งหนึ่งนะครับที่โรงพยาบาลสัตว์ตรง คณะสัตวแพทย์ม.เกษตรโอ้โหนั่นก็ใหญ่มากนะครับ เราจะเห็นความรักของ เจ้าของกับสัตว์เลี้ยงครับ สุนัขของคุณกำลังสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่า เดินกระเพกไม่ค่อยทำกิจกรรม เลียบริเวณข้อซึมเศร้าอารมณ์ไม่ดี เปลี่ยนพฤติกรรมได้ ข้างในก็จะมีเนี่ยครับขาย รถเข็น อันนี้อะไรอ่ะ เครื่องดูดฝุ่น โซ่ เครื่องกรองขนสัตว์อะไรพวกนี้นะครับเนี่ย อาหารเต็มไปหมดเลย นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับเนี่ย
เอาชมพูเขาเอาไปแล้ว
ก็มี
ไม่ขาวมันสกปรกไม่เอาชมพูสวย
เห็นตรงนั้นนะครับมี MRI สำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยโอ้โห ผมชัดที่สุดมีสมอง กระดูกสันหลังเนื้อเยื่อระบบประสาทกล้ามเนื้อเส้นเอ็น หมอนรองข้อเข่า